สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่คอร์ส HSK3 ในบทที่ 2 กันนะคะ เอาละค่ะเรามาดูคำศัพท์กันคำแรกนะคะคือคำว่าถุยถุยตัวนี้แปลว่าขาถูกไหมเช่น我的腿很粗ขาของฉันใหญ่มากนะคะ เวลาเราจะบอกว่าขาใหญ่ขาเล็กเนี่ยเราจะไม่ใช้ต้าใช้เสี่ยวนะคะ เพราะอะไรคำว่าต้าเนี่ยมันพูดถึงขนาดที่มันใหญ่ แต่ ขาเนี่ยนะคะเราใช้กับคำว่าชูกับคำว่าสี่เพราะอะไรนะคะ เรามาดูกันค่ะ ถ้าหากว่าเราลองสังเกตดูนะคะ สิ่งที่มันเป็นทรงกระบอกนะ ในภาษาจีนสิ่งที่มันเป็นทรงกระบอกแล้วมันขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กเนี่ย เราจะใช้คำว่าชูกับคำว่าสี่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ผมก็ได้ค่ะ เส้นผมของเราเนี่ยมันเป็นทรงกระบอกถูกไหมในความเป็นจริงแล้วมันเป็นทรงกระบอก ถ้าผมเส้นหนาเนี่ยก็คือใช้คำว่าชูนะคะ ถึงหนึ่งและถ้าสมมุติว่ามันขนาดเล็กเนี่ยเราจะใช้คำว่าสี่นะคะ และก็ ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งเช่น ท่อน้ำนะคะ ท่อน้ำเนี่ยที่มันมีขนาดใหญ่ขนาดเล็กมันเป็นทรงกระบอกเหมือนกันใช่ไหมถ้าท่อน้ำที่มันเป็นขนาดใหญ่เนี่ยก็จะใช้คำว่าชูนะคะ ถ้าขนาดเล็กก็ใช้คำว่าซีนั่นเองค่ะ เหมือนกันค่ะขาเราเหมือนกัน ขาเราเนี่ยมันก็จะเป็นแบบทรงกระบอกใช่ไหมโดยหลักๆแล้วมันดูเป็นทรงกระบอกนะ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้เป็นทรงกระบอกก็ตามทีนะคะเรามาดูกันตรงนี้เขาบอกว่าถ้าตัวถุยเหินชูก็คือขาเขาใหญ่มาก我的腿很细ขาของฉันเล็กมาก เพราะฉะนั้นอันนี้จำไว้นะ ถ้าจะบอกขาเล็กขาใหญ่ใช้คำว่าชูกับซีนะคะ หรือถ้าเราจะบอกว่าโอ๊ยฉันเจ็บขาจังเลยนะ ก็บอกว่า我的腿很疼ขาฉันเจ็บมากเลยเนี่ยนะคะ และคำว่าเถิงตรงนี้แปลว่าอะไรคำที่สองของเราเลยค่ะเถิงแปลว่าเจ็บหรือปวดนะคะแปลว่าเจ็บหรือปวดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราบอกว่าโอ๊ยปวดหัว ปวดหัวเราจะพูดว่าโถเถิงโถเถิงนะคะ ใช้ตัวนี้โถเถิงโถแปลว่าหัวเถิงแปลว่าปวดนะคะ เราจะเอาโถขึ้นก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกัน ถ้าเราจะบอกว่าปวดขาจะใช้ว่าถุยเถิงนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าปวดท้อง ปวดท้องจะพูดว่าตู้จือเถิงตู้จือเถิงนะคะ ตู้จือตรงนี้แปลว่าท้องนะคะ ตู้จือเถิงปวดท้องนะคะ ถุยเถิงปวดขานั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูกัน ถ้าเราจะบอกว่า我今天啊肚子疼不太舒服ก็คือวันนี้ฉันปวดท้องไม่ค่อยสบายนั่นเองค่ะ ตู้จือเถิงใช่ไหมตรงนี้แปลว่าปวดท้องนะคะ不太舒服ไม่ค่อยสบายค่ะคำว่า舒服แปลว่าสบายนั่นเองนะคะ ต่อไปถ้าบอกว่าเอ้ยวันนี้แบบฉันค่อนข้างปวดหัวนะ ปวดหัวหน่อยนึงนะ เราก็จะบอกว่า我今天有点头疼นะคะ บอกว่าเขาวันนี้ปวดหัวนะ他今天有点头疼นะคะ ใส่คำว่า有点เข้าไปเป็นการบอกว่าอะไรๆไปหน่อยนั่นเองค่ะ สังเกตคำว่าเถิงนะคะคำว่าเถิงตัวนี้เนี่ยมันมีรากศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการเจ็บไข้ได้ป่วยตรงนี้อยู่นะตรงนี้เนี่ยเป็นรากศัพท์ที่มันเกี่ยวข้องกับพวกโรคภัยไข้เจ็บต่างๆถ้าสมมุติว่าเราเห็นรากศัพท์ตัวนี้นะคะเราก็จะพอคาดเดาได้ว่ามันจะต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือชื่อโรคต่างๆนะคะเรามาดูกันยกตัวอย่างนะคำว่าปิ้งก็ได้นะปิ้งที่แปลว่าป่วยนะคะปิ้งตัวนี้อ่ะมันก็จะมีรากศัพท์อยู่เหมือนกันนะสังเกตใช่ไหมคะตัวนี้อันนี้แปลว่าป่วยนะคะ คราวนี้เนี่ยถ้าเราเจอคำว่า โช โชตัวนี้เป็นคำสุดท้ายของคำศัพท์ในบทนี้นะคะโชตัวนี้เนี่ยเราสังเกตมีรากศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการเจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนกันนะคำนี้เนี่ยนะคะแปลว่าผอมเดี๋ยวเราจะได้ไปเจอกันในคำสุดท้ายนะคะโชแปลว่าผอมค่ะ ในคนจีนในสมัยก่อนเนี่ยนะคะเขาก็มองว่าการที่คนตัวผอมเนี่ยเหมือนเป็นคนที่มีโรคอะค่ะไม่ได้อุดมสมบูรณ์ถูกไหมเพราะว่าถ้าหากว่าใครพอทราบมาใช่ไหมคะก็คือในจีนยุคก่อนเนี่ยราชวงศ์นึงเนี่ยนะคะเขาก็มี ค่านิยมในเรื่องความงามว่าคนที่อ้วนเนี่ยจะเป็นสาวที่งดงามนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะไม่ค่อยเหมือนสมัยนี้เท่าไหร่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาก็เลยมีรากศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับโรคภัยไข้เจ็บอยู่ในตัวอักษรคำว่าโชที่แปลว่าผอมนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคำว่าเจียวเจียวเนี่ยแปลว่าเท้านะคะเจียวแปลว่าเท้านะ คราวนี้คำว่าเท้าในภาษาจีนมีคำหนึ่งใครพอรู้บ้างเอ่ยที่เวลาเราเรียนแล้วได้ยินคำว่าฟุตบอลนะฟุตบอลเราจะใช้คำว่าจูฉิวค่ะ จูฉิวเนี่ยแปลว่าฟุตบอลไอ้คำว่าจูตัวเดียวเนี่ยนะคะมันแปลว่าเท้าค่ะคนในสมัยโบราณเขาจะใช้คำนี้นะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะถ้าสมมุติว่าเราเห็นคำศัพท์ตัวไหนก็ตามที่มันมีรากศัพท์ตัวนี้อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับการกระทำที่ใช้เท้าหรือว่ามีเท้าเกี่ยวข้องนั่นเองยกตัวอย่างค่ะเช่น คำว่าเที่ยว คำว่าเที่ยวและคำว่าทีนะคะเที่ยวตัวนี้แปลว่ากระโดดค่ะเวลาเรากระโดดเราจะต้องใช้เท้าในการกระโดดถูกไหมและตัวนี้ค่ะทีตัวนี้แปลว่าเตะนะคะเตะอย่างเช่นเตะฟุตบอลนะคะที่จูฉิวนะเตะฟุตบอลทีตัวเดียวแปลว่าเตะถูกไหมมี รากศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับเท้าด้วยเหมือนกันเพราะว่าเราใช้เท้าในการเตะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็จะพอรู้ละอ๋อมันจะต้องเกี่ยวข้องกับการใช้เท้าแน่เลยนะคะ ต่อไปค่ะเรากลับมาดูคำว่าเจียวของเรานะเจียวตัวนี้อันนี้เป็นสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปเลยนะเวลาเราต้องการจะบอกว่า เท้าฉันเจ็บเท้านู่นเท้านี่อะไรก็ว่าไปนะคะเราจะใช้คำว่าเจียวนะไม่ค่อยใช้คำว่าจูตัวนี้นะคะ คราวนี้เรามาดูกันค่ะถ้าเราจะบอกว่าล้างเท้าเราจะพูดว่าสีเจียวนะคะสีเจียวล้างเท้านะคะสีตัวนี้เนี่ยแปลว่าซักล้างสระได้หมดเลยค่ะ 洗ตัวนี้นะซักล้างสระนะคะคราวนี้ถ้าเท้าฉันเจ็บนะฉันเจ็บเท้าอย่างเงี้ยพูดว่าไง我的腿很疼我的腿很疼นะคะเท้าฉันเจ็บมากเลยนะคะ你的ไม่ใช่腿สิเราซื้อก็กลับไปที่คำว่าถุยนะเอาใหม่我的脚很疼คราวนี้เนี่ยนะคะถ้าจะบอกว่าเท้าฉันเจ็บมากเลยเราก็จะบอกว่า我的脚很疼我的脚很疼คุณเจ็บเท้าไหม你的脚疼吗你的脚疼吗นะคะต่อไปค่ะมาดูกันคำว่า树树ตัวนี้แปลว่าต้นไม้นะคะ树แปลว่าต้นไม้มีคำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับต้นไม้อีกบ้างนะเริ่มจากอันแรกเลยนะคำว่ามู่นะมู่ตัวนี้เป็นต้นไม้ใช่ไหมมีไม้หนึ่งต้นใช่ไหมคะมู่ต้นไม้คราวนี้เนี่ยคำว่าหลินนะหลินพูดถึงป่านะป่าไม้นะคะและคำว่าเซินนะคะก็พูดถึงป่าไม้เหมือนกันแต่บอกว่าอาจจะพูดถึงพวกป่าไม้ที่มันมีต้นไม้ค่อนข้างเยอะนะคะเป็นพวกป่าทึบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสังเกตคำว่าเซินเนี่ยตัวนี้มันมีตัวอักษรที่เกี่ยวข้องกับต้นไม้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะคราวนี้ค่ะกลับมาดูคำว่าชู่ชู่ตัวนี้ก็พูดถึงต้นไม้เหมือนกันค่ะเวลาเราต้องการที่จะพูดถึงต้นไม้แบบในชีวิตประจำวันเนี่ยเราให้ใช้คำว่าชู่นะคะในระดับคำศัพท์ระดับ3 1 2 3 4เนี่ยนะมันจะเป็นคำศัพท์ที่เราได้ใช้บ่อยมากในชีวิตประจำวันยกตัวอย่างคำพวกนี้เนี่ยที่เขายกมาให้เราเรียนเนี่ยนะคะก็จะเป็นสิ่งที่เราพูดกันในชีวิตประจำวันนะคะเรามาดูกันค่ะจงชู่จงชู่ตัวนี้แปลว่าปลูกต้นไม้นะคะจงนะคะจงแปลว่าปลูกนะเสียง4นะคะตัวนี้เนี่ยมันจะอ่านออกเสียงได้อีกเสียงหนึ่งคือคำว่าจงนะคะแปลว่าประเภทนะอันนั้นจะเป็นคำลักษณะนามแต่ในกรณีนี้เนี่ยมันเป็นคำกริยานะคะจะแปลว่าปลูกนะคะออกเสียง4นะจง树นะคะแปลว่าปลูกต้นไม้ต่อไปค่ะ树子树子ก็แปลว่าต้นไม้ค่ะและ树叶树叶เนี่ยแปลว่าใบไม้นะคะคราวนี้เรามาดูกัน ถ้าเราจะบอกว่าเขาชอบปลูกต้นไม้ เราก็จะพูดว่า他喜欢种树他喜欢种树ฉันไม่รู้จักต้นไม้ประเภทนี้อ่ะอันนี้คือคำว่าจงเป็นแบบเสียง3แล้วนะ แปลว่าประเภทแล้วนะคะ เราก็จะบอกว่า我不认识这种树我不认识这种树นะคะ ฉันไม่รู้จักใช่ไหม不认识ไม่รู้จัก这种树ต้นไม้ประเภทนี้นั่นเองค่ะเอาละค่ะสำหรับในบทที่2นะคะก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมไปท่องศัพท์ไปทบทวนทำแบบฝึกหัดนะคะ หลังจากที่ทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถส่งมาให้เหล่าซือช่วยตรวจได้นะคะ ถ้ามีตรงไหนไม่เข้าใจทักมาถามเหล่าซือทางไลน์ส่วนตัวได้เลยนะ แล้วเจอกันต่อในบทที่3ค่ะ บ๊ายบายค่ะ